วันนี้ทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำผัดกุ้งใส่ไหลบัวกินกันครับ เมนูที่ยอดฮิตมากๆตอนนี้เดี๋ยวเริ่มเลยใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ รอจนร้อนใส่เครื่องผัดลงไปในเครื่องผัดเราจะมีพริกกระเทียมพริกไทยแล้วก็กะปิครับโขลกให้แหลกเข้ากัน ผัดด้วยไฟอ่อนๆสักครู่หนึ่งก่อนครับ รอจนเหลืองหอมแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่กุ้งลงไปกุ้งอย่าลืมแกะเปลือกผ่าหลังล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยไว้นะครับ ใช้ไฟแรงๆในการผัดนะครับ กุ้งเราจะได้ไม่เหนียวไม่แข็งครับ สุกกำลังดีนะครับ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้แล้วใส่ไหลบัวลงไปเลย ไหลบัวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกหรือน้ำซุปก็ได้ เร่งไฟแรงปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมันหอยครับ เพราะว่าเราเป็นกะปิอยู่แล้วนะครับ ระวังจะเค็มเกินนะครับ ถ้าใส่เครื่องปรุงเพิ่มไปนะครับ จากนั้นผัดอีกสักครู่รอจนไหลบัวกับกุ้งสุกครับผม นี่นะครับผัดไฟแรงๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับพอกุ้งเริ่มสุกแบบนี้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนูนี้ทำง่ายมากๆครับไหลบัวกรอบๆกุ้งเด้งๆนะครับเนื้ออร่อยมากครับรสชาติกลมกล่อมลงตัวแอดมินใส่พริกเพิ่มไปนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับถ้าใครไม่ชอบเผ็ดสามารถตัดพริกออกได้นะครับอัตราส่วนเดี๋ยวขึ้นให้ท้ายคลิปครับผมวิธีทำก็ตามนี้ง่ายๆเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ